สี่สองสามศูนย์นะครับ Alsthom นะครับ สี่สองสามศูนย์ นะครับทำขบวน สินค้าที่ เก้าแปดห้า นะครับ วันนี้ล่าช้า ห้าสิบ กว่านาทีนะครับ สำหรับขบวนที่ เก้าแปดห้า นะครับ เป็นขบวนสินค้าพัสดุ ห่อส่งด่วนนะครับ ต้นทางกรุงเทพนะครับ ไปทางสุไหงโกลกนะครับ วันนี้พ่วง ตู้บพหนะครับ สีใหม่นะครับ มาสอง สองคันเลยนะครับ มีทั้งลายเสือแล้วก็ แดงขาวเขียวนะครับ เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ด้านหน้านะครับ เข้าโค้งบ้านโป่งก่อนที่ จะจอดรับส่งสินค้านะครับ ที่สถานีบ้านโป่งนะครับ สำหรับขบวน สินค้าพัสดุห่อส่งด่วนนะครับ ที่ เก้าแปดห้า นะครับ นั่นครับ เข้าโค้งบ้านโป่งแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ